สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ค่ะหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ พวกเราทุกคนก็ได้พบประสบเจอเจอทั้งเหตุการณ์ดีและไม่ดีมากมายนะคะ แต่อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้ไป ก็จะเริ่มเข้าสู่ปี ห้าหก แล้วค่ะ ก็มะขามนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณในมิตรไมตรีของเพื่อนๆทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทย ที่เดนมาร์กหรือที่โซเชียลเน็ตเวิร์กทุกที่นะคะ ลูกค้าสำหรับร้านเชอดา ในหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ เรามีทั้งสินค้าที่ถูกใจและไม่ถูกใจท่านมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่เราก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็หาสินค้าที่ถูกใจที่สุดมามอบให้กับท่าน เพราะท่านคือลูกค้าในระดับ วี ไอ พี ของทางร้านค่ะ และเป็นที่แน่นอนแล้วก็บางท่านพอจะทราบกันมาบ้างแล้วนะคะว่า เอ่อร้านเชอดาเตรียมที่จะเปิดกิจการใหม่อีกหนึ่งที่ คือเอ่อเกี่ยวกับบิวตี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง น้ำยาย้อมผมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความสวยความงามตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ทางไปวัดคูยางค่ะ เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในกำแพงเพชร แล้วก็จะกินขอบเขตไปจนถึงจังหวัดตากและจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ คงจะเปิดตัวเร็วๆนี้แหละค่ะสำหรับท่านที่ต้องการจะเปิดร้านเสริมสวย เพียงแต่ท่านมีความคิดมีเงินทุนนิดหน่อยมาปรึกษากับเรา แล้วท่านสามารถที่จะเดินออกไป แล้วอีกสามวันร้านเสริมสวยของท่านจะเสร็จเรามีอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะขายให้เลยค่ะ เตรียมตัวเอ่อเอ่อติดตามรายละเอียดได้ในเร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้กำลังตกแต่งร้านอยู่ค่ะ ของลงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็หนึ่งปีที่ผ่านมานี้ก็ ฝากเอ่อสำหรับน้องๆที่รอพี่นางฟ้าอยู่ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เอ่อไม่ได้ไปเมื่อปีที่แล้ว แต่ปีนี้ไปแน่นอนค่ะ เลยทำคลิปวิดีโอนี้ออกมา สัญญาค่ะว่าเดี๋ยวพี่จะไปหานะคะ แล้วก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ดิฉันก็จะขออัญเชิญคุณพระศรีพระรัตนตรัย เอ่อพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร จงปกปักรักษาคุ้มครอง เพื่อนพ้องน้องพี่ของดิฉัน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดภัยพยันตรายต่างๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เพราะสุขภาพร่างกายแข็งแรง เราก็จะมีพละกำลังในการหาเงินหาทอง เงินทองคือเครื่องบำรุงชีวิต ความรักคือเครื่องบำรุงหัวใจ แต่ปีหน้าดิฉันก็จะขอหาเงินหาทองเป็นเครื่องบำรุงชีวิตนะคะ เพราะถ้าไม่มีชีวิตก็จะไม่มีความรักเช่นกันค่ะ แล้วก็เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการที่จะร่ำรวยคือรู้หา คือการรู้ว่าเราสมควรจะหาเงินหาทองมาเช่นไร รู้รักษาคือเราจะเก็บรักษาเงินเหล่านั้นไว้ได้อย่างไร และข้อที่สามกัลยาณมิตร ถ้าเรามีมิตรที่กินเหล้าเมายาเงินทองของเราที่เหลือมาที่หามามันก็จะไม่เหลือ ถ้าเรามีเพื่อนที่จะเล่นการพนันมันก็ไม่เหลือ แต่ถ้าเรามีเพื่อนที่เรียกว่ากัลยาณมิตร เราก็จะเหลือเงินเก็บค่ะ ฝากอำนวยพรให้ทุกท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ